Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมใดที่ข้าพเจ้า
กรรมใดที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
ต่อครูบาอาจารย์
ต่อครูบาอาจารย์
และเพื่อนสหพรหมจรรย์
และเพื่อนสหพรหมจรรย์
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
ขอให้พ้นโทษ
ขอให้พ้นโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อท่านพ้นโทษแล้ว
เมื่อท่านพ้นโทษแล้ว
อโหสิกรรมแล้ว
อโหสิกรรมแล้ว
ขอให้สาธุการ
ขอให้สาธุการ
ขึ้นพร้อมกัน
ขึ้นพร้อมกัน
พระคุณเจ้าข้า สาธุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม โย โทโส โมหะ จิตเต พุทธัสมิง ธัมมัสมิง ปาปกโต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่คณะพระอาจารย์จำได้กระทำต่อพระมานัตตจาริกภิกษุผู้ไม่มีเจตนาที่ชั่วร้ายอะไร ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองครูบาอาจารย์ที่ได้มาอบรมสั่งสอนแนะนำถวายซึ่งความรู้ทั้งหลาย และเป็นอุปโมกข์ภายใน เมื่อท่านอนุญาตพ้นโทษครูบาอาจารย์แล้ว ก็ขอให้สาธุการขึ้นพร้อมกันสวดพระคุณเจ้าค่ะ สาธุ เอารับพร รับพร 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 สมิจฉิตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง